มาต่อข้อ สอง นะครับ ข้อนี้เป็นการอ้างเหตุผลนะครับ โดยโจทย์อยากรู้ผลว่าผลลัพธ์ของเหตุการณ์ทั้ง สี่ ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร แล้วก็มาลองดูนะครับ ข้อแรก ถ้าฉันขยันแล้วฉันทำข้อสอบได้ ก็ถ้าฉันขยันเป็น P แล้วฉันทำข้อสอบได้เป็น Q ก็คือ P แล้ว Q เหตุการณ์ที่ หนึ่ง คือ P แล้ว Q นะครับ ถ้าฉันขยันแล้วฉันทำข้อสอบได้นะฮะ เหตุการณ์แรกคือ P ฉันทำข้อสอบได้ อันนี้เป็น Q เหตุการณ์ที่ สอง คือ ถ้าฉันไม่ขยันแล้วพ่อแม่เสียใจ ก็คือ ถ้าฉันไม่ขยันก็คือ not P แล้วพ่อแม่เสียใจ ก็เป็น R นะครับ อันนี้เป็น R อันนี้ต่อมาประพจน์ที่ สาม เหตุการณ์ที่ สาม ก็คือ ถ้าฉันเรียนในมหาลัยแล้วพ่อแม่ไม่เสียใจ ก็คือฉัน S ถ้าฉัน S แล้วพ่อแม่ไม่เสียใจ not R เหตุการณ์ที่ สี่ ฉันทำข้อสอบไม่ได้ ข้อ สี่ คือ not ข้อ สี่ คือ not Q อยากโจทย์เขาอยากรู้ว่าประพจน์ไหนเป็นจริงนะครับ ก็คือเราก็แทนให้ประพจน์นี้มีค่าเป็นจริง เราก็จะมาพิจารณาแต่ละพจน์ประพจน์นะครับ ดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ not Q การที่จะให้ประพจน์ทั้งสี่ การที่การที่เราจะให้ประพจน์นี้เป็นจริง ก็คือเกิดจากประพจน์ทั้งสี่นี้มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ โดยเหตุการณ์นี้จะเป็นจริงก็คือ not Q เป็นจริงก็คือ Q เป็น false นะครับ Q เป็น false ก็คือเหตุการณ์นี้ทำไม่ได้ก็เป็นไม่ได้ครับ ต่อมาคือ เราจะมาลองดูเหตุการณ์นี้นะครับ ก็คือ P แล้ว Q นะครับ เรารู้ว่าตรงนี้เป็น false แล้ว ดังนั้นการที่ให้กรณีนี้เป็นจริงมีแค่กรณีเดียวครับ คือ P เป็น false ครับ เพราะว่าถ้าหากว่า P เป็นจริง มันกลายเป็นจริงแล้วเท็จเป็นเท็จนะครับ แต่ว่าเราอยากได้จริงก็คือ P เป็น false แล้ว false เท่ากับจริงนะครับ ก็คือ P เป็น false ก็คือเหตุการณ์นี้ทำไม่ได้ครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ เราอยากจะให้เหตุการณ์นี้เป็นจริง เป็น not p แล้ว r is true แต่ว่า not p p คือ false แปลว่า not p คือ true นะครับ การ true แล้วอะไรได้ true มีแค่อย่างเดียวครับ คือ true ครับ เพราะถ้าเป็น true แล้ว false จะเป็น false หรือก็คือ r จะเป็น true นะครับ r จะเป็น true แล้วถ้า r เป็น true not true not r ก็คือ false นะครับ ก็คือ not r เป็น false ทีนี้ s แล้ว r จะให้เป็นจริง s ก็ต้องเป็น false ครับ ก็คือเหตุการณ์นี้จะทำไม่ได้ครับ หรือก็คือข้อนี้ตอบคอควายพ่อแม่เสียใจครับ